ทุกคน พี่ณีเดินมาถึงจุดนี้นะคะทุกคน ก็สวยจริงๆนะคน บรรยากาศล้วนๆเลยอะ อิจฉาคนที่เขาอยู่เมืองนี้เนาะ เขาได้หมดเลยอ่ะมีธรรมชาติของป่าทุกคน ดูข้างหน้า นี่นะคะทุกคน สวยงามมากเลย หน้าร้อนคงจะมีเห็ดนะคะ หน้าเก็บเห็ดนะคะทุกคน โอ้ ตอนกลับเราจะกลับ ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้นี่คือ ป่ากระเทียมก็มีนะคะ มีทั้งสะเดาป่านะคะทุกคน มีผักแต่ละชนิดเยอะแยะนะคะ แต่พี่ณีคงจะไม่มีเวลานะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีเวลาไม่ได้ทำคลิปตอนเก็บผักแต่ละชนิดนะคะ แต่พี่ณีมองเห็นผักหลายชนิดนะคะวันนี้ ก็จะเดินทำคลิปเดินเล่นได้รับอารมณ์ บรรยากาศแล้วก็ได้ผักไปกินด้วยนะคะ ดอกกระเทียมบานหมดแล้ว ทุ่งกระเทียมทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เอ้ยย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  ทุ่งกระเทียมดอกกระเทียมบานแล้ว สะพานลัก ข้ามคลอง ก็สวยสมคำล่ำลือ อ้วอ้ไอไอไอ สายน้ำไม่ไหลกลับ โอ้ พอใบไม้ผลินะคะ สีสันก็จะเขียวชอุ่มเลย เธอมาจากไหน เธอจะเป็นใคร เขาปิดทางนะคะทุกคน ทางเขาปิดนะคะ เราไปต่อไม่ได้นะคะ เขาปิดสีแดงแล้วไม้กั้นความหมายก็คงจะต้องมีอะไรแน่ๆ เราก็ไม่ลั้นนะคะ ไปต่อนะคะ คืออาจจะเป็นช่วงที่ลมเยอะๆนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ก็ล้มนะคะทุกคน ดินก็จะเซาะนะคะ คงจะเกิดการอันตรายนะคะ ถ้าเราเดินนะคะ เราก็จะต้องอ้อมนะคะทุกคน เราก็จะอ้อมจากทางนี้นะคะ อ้อมไปนะ ก็ไม่รู้ว่าอ้อมไปถึงไหนนะคะ ถึงจะได้มาจุดตรงนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่นี้ก็ไม่ต้องไปต่อ ภัยธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ก็เราก็อย่าไปลั่นนะ โอ้ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมคะ ขาวๆ เขาเรียกดอกแคนะคะ แคป่า เออไม่ใช่ เขาเรียก เออ เออ ขี้เหล็กค่ะ ก็ออกแล้วนะคะ ขี้เหล็กทุกอย่างก็ออกนะคะ วันนี้พี่นีก็จะได้กับข้าวไปกิน ได้ผักไปกินนะคะ แล้วแต่เราก็จะเก็บนะคะว่าได้ผักแค่ไหนนะคะทุกคน พี่นีก็ได้ถ่ายแค่นี้นะคะว่า พี่นีก็รู้สึกว่าแบตหมดนะคะทุกคน ก็จะไม่เมื่อยนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าเราจะเก็บผักนะคะเพราะว่า โอ้โหเชอรี่เชอรี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เดินไปเดินมาก็เริ่มจะร้อนนะคะทุกคน คนเขาเดิน ก็เห็นพี่นีพูดคนเดียวใช่ไหมก็เห็นเราพูดคนเดียวเขาก็คิดว่าเราพูดกับเขา แต่เขาฟังไม่ออกนะ ว่าพี่นีพูดอะไร พี่นีขอจบคลิปนี้ไว้กับธรรมชาติที่ดีๆนะคะ ธรรมชาติก็จะเป็นทั้งภัยธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็เราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เราไม่รู้ได้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ